อ่ะโอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้มาอยู่กันในเกม Paladins นะครับก็มาในโหมด PVE ฮะอืม เห็นบอกว่ารอบนี้ยากมากอะยากยากจริงๆ <laughs> เออผมลองเล่นแล้วก็ยากยากจริงๆนะฮะลองเล่นกับเพื่อนดูนะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวไปลองชมกันดีกว่าฮะว่ามันโหดร้ายแค่ไหนนะ บอกตรงว่าไม่ผ่านครับแต่ก็มีทริคแนะนำอยู่นะลองดูในคลิปดูแล้วกันนะครับว่าแนะนำตรงไหนนะฮะ
กูเลยคิดไม่ออกเหมือนกันจะทำไง เอาก๊อตไปล่อมันไหม หายตัวล่อกับมันเลย
หายตัวล่อไม่ได้ว่ะมัน cooldown หมดเร็ว ยกเว้นสายลด cooldown
สายนี่ไงใส่ Ghost Walk ไปเลยไม่ใส่ healing แต่ต้องจัดจัดสักพักหนึ่ง เพราะ Legendary พอเลือดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ Ghost Walk เองนะโต ไม่รู้อะแต่ก็น่าจะตายดีกว่า
ก๊อกก๊อกมาล่างก๊อกมาล่าง
ตายคนละ
โคตรไกล ก็โคตรไกล อ๋อ
ที่ยิงมันยังไงวะก๊อก
อย่ายิงก๊อต
เอ้ย แม่งเอ้ย
มันจะยิง
ยิง
สไลด์
เราดิ
ตัวอื่น ก๊อตมัน Ghost Walk ตลอดเวลาจนกว่า Trovald สี่ตัวจะตาย พอ Trovald สี่ตัวตายปุ๊บก๊อตจะถ่ายถ่าย Ghost Walk แล้วเรายิงมันได้
หาคิวอุ้ยเหี้ยมันมาหลังวะวะอุ้ยชิบหายแล้วหนีแป๊บ
โอ้ยโอ้ยกอดกอดกอด
ทำไมมันไซเลนไกลชิบหาย
ไปเล่นโคตรไกลอ่ะ
มันไกลมาก
เออ
silence อะ
ปลดอาวุธอย่างไวอ่ะ
ใช้งานได้ผลฮะ เดโม
ปกติยัง silence แบบว่าเข้าเข้ามือแตะ
มองดูก่อนก๊อกก๊อกยังอยู่ล่างอยู่
ทำลายเกาะทันทีครับ
ทำไมบอทโดนฟันไม่ตายวะ
ก้อนเหลือตัวเดียว
ใครมาวะ
ออกตายแล้ว
เดียวก้อนข้างล่างตรงกลางก้อนไป
อ่า เยี่ยม
อ่ะอันนี้ส่งควัน
เขายังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะโดนก๊อตดักอะไม่ให้ออกจากทาง
ไม่ได้ว่ะต้อง
เออก็เปลี่ยนทาง
อันนี้ส่งควัน
มา มามารอบนี้ต้องวิ่งว่ะต้องเน้นวิ่งเร็วใช่ป่ะ
ต้นไม้ทำไม่ได้ ต้นไม้เออต้องเน้นวิ่งหน่อย
ใช่
นี่เกาะเกาะมันเต็มเราทำลายทีเดียวก็ได้นะ
คิดนะ
ไอ้กัมปี้บอมเราสายเลเลเจนด์ทำลายเกาะ ได้อยู่ แต่มันจะไม่สแต็กไง
กรอบแบบนับเหรอพี่
ระเบิดวาง ฮะ
กรอบแบบนั้นมันนับเหรอ
นับ
อยู่กลางว่ะ
เนี่ยเห็นไหมตรงกลางเกาะแตกไปแล้ว
อยู่กลางอยู่กลาง
ชิบหายไม่เข้า
อยู่กลางอยู่กลางเก็บสบายเลย
ถ้ามันอยู่กลางเก็บสบาย
ตัวอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอีกตัวเหรอโอ้โห
อ้าตัวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ตัวอยู่ไหน
กำนึกว่าหมดแล้ว คุณกิ้งไปหากรอกเลยครับ
ฮะไหน
อยู่หลังพี่
กองโง่แล้วกองโง่แล้ว
ก๊อกจริงได้ปะ อ๋อ
ตาย
เหลือโทร
ยังยังก็อันอี Trovald อีกตัว
มันมันยังอยู่ตรงเนี้ยไม่ยอมไปไหนเลย
อ่านั่นไงอยู่ตรงไอ้ตงอ่ะ
ออกไหมยังวะ
เฮ้ยเหี้ยนั่นแหละตรงนั้นอ่ะ
ควันมาตายไหม
มันออกไหมยังวะ
ตายไหมควันมา
ซ้ายหลังตงขวาตง
มันมาแล้วมาตรงกลางแล้วมันมาตรงกลางแล้ว
ข้างล่างอ่ะ
เออ
ต่อยแม่ง
<laughs> ลงไปลงไปลงไป ลงไป ยิงยิงยิง
เฮ้ย
ยิง
กูยังหันไม่เจอตัวเลย เพื่อ
เริ่มอยู่กลางว่ะ
เสร็จแล้วพี่ ใครทำ damage ขึ้นไปทำตรงกลางเลย
อ่าขึ้นไปแล้ว
แม่งเอ้ย ก๊อกก็อยู่อ่ะ
ประเด็นคือก๊อตอยู่ด้วย
อีกสองตัวที่ไหน
เดี๋ยวก๊อตอะ
อยู่ตรงกลางหมดเลยพี่
ตรงกลางหมดเลยอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ โอ้ กระแพง <laughs> ได้อยู่
ทำยังไงให้มันยืนอยู่ตรงกลาง
กับดักนะ ปบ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 ยืนสโลว์ตรงกลางเต็ม
ยืนไปยืนโง่อยู่กับกับดัก นี่ทำไม หายไปวะ
กล้องมาทางนี้พี่
ก๊อกขวา
มาหาผมแล้วโอเคมันติดกำแพงปะวะแม่งไม่ติดด้วย
ออกหลัง
โอ้ยก๊อตด้านหลัง
What? เอ๊ะไม่นะหยุดตรงนั้นแหละ
โอ้โหก๊อกฉีดตูด
โถ่ ตรงนั้นมันเป็นจุดบั๊กนะ
เชี่ยโดนกดอื้อหือ
เข้ามายืนพักได้ พอไม่รวมเล่นยากเลย ตูม
ไงล่ะเขาห้า
แม่งวิ่ง
เชี่ย
ตัวด้วย
เล่นกันสวนสยาม
โดนฉีดตูด
มันไปข้างบน
คนอยู่ข้างบนไปทางซ้ายไปทาง
ระเบิดเกอร์
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วไปโอ้ไปแล้ว
ซ้ายแล้ว
มึงขังกูไอ้เด็ก มึงขังกู
ไม่รู้เชิดเชิด
กูจะรอดแล้ว
ไป
มันเป็นแผนพี่
แผนอะไรวะ
มึงดังแน่
<laughs> ล่อซื้อพี่
โอ้
มันเป็นแผนล่อซื้อ
ล้อสื่อ ฆ่ากูเถอะ กูจะหนีออกได้อยู่แล้วก็แพงปุ่ง
ไอ้เราก็คิดคำนวณดีแล้วอะ
คำนวณดีแล้วจะขายกู
เธอเธอเดี๋ยวเอาใหม่พี่เดี๋ยวแผนเดิมนะ
เอ้มัน มันลองลองมาออกทางขวาให้หมดเอ้ทางซ้ายให้หมดไหม
ยิงนี่แต่ละทีบอกเลยโคตรแม่น
ถ้าไม่นับว่ามันหายตัวเอ้ยถ้าไม่นับว่าสกายหายตัวนะ
หนึ่งคนสองแม็กได้เลย
กูจะเล่นไทล่า
ถ้ายิงครั้งจะตายไหม
ฮะ
เอาตาย
เอาตาย
หายแล้ว
เอ้า
เอาชิบหาย
เอาตายเหรอแล้วเกิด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 นิดหน่อยนะนิดหน่อย
ไม่เกิดทีฮะ
เรายืนบักกันอยู่สองคนนะพี่ หรือว่าต้องยืนบักสองฝั่งสองคน
ยืนสองฝั่งไหม ทำแบบเมื่อกี้ เผื่อมันจะยืนอีกรอบ
อ่ะ
ทำทุกวิถีทางแล้วตอนนี้ขอให้ผ่านเถอะ เราจะเป็นกลุ่มแรกแล้วมาที่โพสต์บอกว่ากูชนะแล้ว
แม่ง
หญิงตายก่อนเบย
อ้าว
บั๊กไงกูชนะแล้ว
ไม่เป็น ไม่เป็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่
โอ้วิ่งไล่แล้ว
อู้เกือบเบยเกือบเบย
มันไล่แล้ว ข้างหลังมิกกี้อะ
แล้ว
หืม มึงยืนบักกับบอลคิงคืออะไร
อีอี
มันจะลงมาวะ เอ้าบอก
เอ้าเฮ้ย เอ้าก๊อกมาอยู่ตรงนี้เหรอพี่ไม่รู้
ถึงบอกไง
ดีนะพี่ทำดีนะเมื่อกี้
มึงยืนบักกันอยู่ตั้งนานแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้โทษโทษโทษเอ้าไม่รู้ว่าก๊อกมันอยู่นี่เห็นมันหายไปไหนตั้งนาน
วิ่งคู่กันเลยเหรอ
อยู่แบบว่ามันยืนชนค้างยานเลยอะ
แม่งสิงเลยแหละ
วิ่งกอดกันเลย
เมื่อกี้งานดีนะเนี่ยโอ้โห
ใส่ไม่ได้
ไม่มี damage ค่า Trovald เนี่ย เอามามามา
โอ้พี่ไง
ได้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  บักไปบักไป สู้ไม่ไหววะ
มันต้องมาเดินบักเองอะดิ ก๊อกมันต้องมาหาเองอะ
เนี่ยมาทางบอมจริง
นะนี่ไงเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเอา
โอเคเสร็จ
ทำไมสายไม่
เอาเลย
แล้วลุยลุยลุย
ติดวะ
เอาลุยลุยลุย
นี่ฮะก๊อกก็จะอยู่กับเรานะฮะ ก็ล่อก๊อกไว้สักคนหนึ่ง
อุ้ยแค่นี้ก็เอา
ไปไหนหมดวะ
อยู่ทางซ้ายเราอะ
หามันอยู่ไหนวะ
ซ้ายของเราอะ บ้านบ้านใครวะบ้านเราปะเออ
อ๋อเจอแล้ว
รูปปั้นฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
อยู่ด้วยกันเลย
เร็วเข้าหมอกมาแบล เร็วเข้า
หมอกมามันจะเริ่มบริการ
อ๋อตายแล้ว
เร็วเข้า
ยังไม่หายเลยตัวนึงอะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนข้างบนบน
ตัวนึงอยู่ข้างบน
อยู่หลังไงอยู่หลังเนี้ย
ลงมาแล้วออกมาแล้ว
ตรงกลางแล้วตรงกลางแล้ว
โอเค
ช่วยกูด้วย
เออ
<laughs> มันต้องอย่างเงี้ยแหละ
ก๊อกมาทางพี่เบิ้มอะ เปล่าวะมัน
ไปแล้วมันขึ้น
ก็ขึ้นไปข้างบนทางซ้าย
ขึ้นบนขึ้นบน ล่อไงให้มันลงมาดีวะ
มันตามใครก็วิ่งเข้าเสา
อยู่ข้างบนหมดเลย Trovald เมื่อกี้ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน
โอ้
พี่เพิ่มตาย
อุ้ยโอ้โหปืนฉีดน้ำ อ้าว
หรือว่าอย่างนี้ให้สามคนที่คิดว่าเป็น damage อยู่ฐานก่อน แล้วให้คนอื่นอ่ะที่ไม่ใช่ดะที่เป็นตัวล่อออกไปบัฟ
แหละ
ลองดูก็ได้
เพราะว่ามันจะตามคนที่อยู่ใกล้สุดก่อนใช่ไหมอ่ะ
อืม
เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาว่าเออ มันจะวิ่งตามใครแล้ววิ่งเข้าเสา
อืม
ก็ให้สละไปเลยสองคนที่เหลือก็ค่อยไปตามเก็บพวกนู้นเอา
ให้สองคนออกไปก่อนเนี่ย
เออออกไปพิงเสาไว้ก่อนเลยว่ามันไปหาใคร มันก็เสียงอะไรตายหมู
<laughs>
พอติดปุ๊บก็ค่อยๆบวกเอา
เอาละครับ เดี๋ยวพี่สละชีวิตไปวิ่งไปบักให้
โอ้โหวิ่งเดินเพราะอีกคนใครอะ
ซื้อของซื้อของ
เอาไปกันหมดเลย
ไม่ไม่ซื้ออะ
นึกว่าให้รออยู่ฐานก่อนแล้วให้ไปยืนบัฟ
ลืม
เฮ้ยไม่ยิงเหรอ ไม่ตามด้วย
มันนี่แล้ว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 เอ๊ะ
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามอ่ะ
มันไม่ยอมตามมันเออโอเคโอเคมันค้างอยู่ อ่ะอ่ะ
โอเคค้างใช่ไหมมันติดแล้วใช่ไหม
ค้างค้างแถวแถวเราอ่ะอย่ามาใกล้ๆแล้วกัน อืมซุกละ เริ่มมาจุบแล้วละ
จิบุจิบุ
จุกไข่ไม่รู้
เออจุบแล้ว
จุบแล้วจุบพี่ไต่ละ
เฮ้ยล่วงอ่าเกือบ
มาชี้อยู่ตัวเดินเดินเดิน
เดี๋ยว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 
เกือบสุด โอ๊ย
ตัวข้างบนตัวข้างบนตัวข้างบน
จุ๊บพี่ไต่แล้ว
เอ้าเฮ้ย หลุด
เอ้ามันมันไม่จุบแล้ว
หลุดมันหลุด มันไอ้นั้นมันมีควัน
หมอก
มันหนีหมอก
มันมันหลบควัน
เออลงไปตาย
หมอกมาแล้วหลุด
หลบควันเหมือนกัน
เมื่อกี้ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ มันไม่ค่อยสนใจตัวยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมาจุ๊บกูละ
โอเคแม่งยุบแต่ตรงนั้นนะ
มันหายไปไหนวะ
มันไม่เห็นพี่แต่จุ๊บแล้ว
อยู่ไหนแล้ววะ
ไม่เห็นเหรอ
อืมมันจะไม่เห็นนายต้องกด B ดู
พี่ไต่หลัง
ปัง
เหงาจุ้ง อันติอุ้ยชิบหายหลุดหลุดหลุด
นั่นไงไปแล้วโอ้โหพี่พีทหลุดแล้วนะบอกก่อน
อุ้ยหลุดเลย
โดนอันติ
เฮ้ยมันมาทางขวาแล้ว
ไปไหนวะอยู่นี่
โดนเอนิมี่สามนั่นแหละ
โอ้โหปืนฉีดน้ำ คู่โดนระเบิดตัวเอง
ก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้าย
ไอ้ก๊อตตัวเดียว
เย้
ยิงอย่างนี้ ไม่เข้าไปแล้ว เส้นมันไปซ้ายอะไหน
ชิบหายละ
ไปที่แต่ไต่จริงด้วยวะ
จุ๊บกูแหละ
ยุบแล้วด้วย
จุ๊บกูแหละ
แต่ไม่ชิดนะ
ไปเลย
เฮ้ยมันอยู่อยู่ด้านบนหมดเลยวะ
ไปเลยเลยค่ะเลย
ข้างบนมันเล็งยากมากกว่าข้างล่าง
อืม จุ๊บกูใหญ่ละ
ดูดูด้วยดูด้วย
นู่นน่ะบ้านมันน่ะ
มันอยู่นิ่งๆให้ยิงไหมล่ะ
เค
ตาย
ปล่อยจุ๊บแล้ว
ควันมาแล้ว
อีอี
เองจะไปกูจะไปสอนเด็กยังไงเนี่ยน้องต้องบักตรงนี้นะครับ
พี่ต้องจุ๊บตรงนี้นะฮะน้องต้องจุ๊บตรงนี้ฮะอย่าลืมจุ๊บก่อนนะ
เพื่อความสำเร็จเราก็ไม่ควรจะเลือกวิธีการนะเนาะ
วิธีการจุ๊บ
เนี่ยเธอก็ออกไปอีกแล้ว
มันเหมือนว่ามันตามแต่บนจริง
นี่
มันไม่ตามเราไม่ไปไหนขนาดเปลี่ยนทาง
ติดยังอ่ะ
ติดแล้วติดแล้วออกมาเลย แต่มันอยู่ไกลๆแล้วอะออกเลยออกเลย จุบละโอเค
ไม่เลย ไม่ขึ้น damage
อันติโอ้โห
damage มันก็ได้อยู่ตัวนั้นอ่ะ มันลอยได้ไงวะ
จะพูดได้ไงวะ
ด้านบน
อ้าว พี่พีท ทำไมพี่ทำเงี้ย
มันบางเหรอ
อีกตัวอยู่ไหนอะ
กลางกลางกลาง
ข้างล่างข้างล่าง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไป อ๋ออีกตัวอยู่บ้านนู่นควันควัน
ยิงไม่ได้ข้างบนอ่ะ
ปล่อยแม่งควันตาย
มีคนตายแล้ว
โอ้เจ็บ
นี่มาละ โอ้โหมันโดน
อีกนิดนึงอีกนิดนึงฆ่ามันฆ่ามันโอ้โห
เออ
สาดสตันมันแล้ว
โดน ตัวอะไรเป่าไปไกลเลย
มันต้องชาร์จอ่ะ
เออ
ให้กูทำงานยิงต่อเนื่องยิง
เอาเชาหลินออกไป
มึงต้องเอาไอ้นี่เอาธนูตะเกียบฟอร์มาแล้วดู
เอาจริงนะฮะรอบหน้า
เดี๋ยวขอจัดการเป็นเอง
โอเค
ตัวไหน ฮาริน
ไม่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 
ดึงใส่เลย
เดี๋ยวเอาก๊อกไม่ก็โกเวอร์เอาโกเอา จะช่วยอะไรได้มากกว่า มันเหมือนว่ามันฮิวได้ไงมันก็ถึกนะถ้ามันติดมันติดบั๊กขึ้นมา
อืม
เคยก็บอกแล้วมันล็อกเป้ามาทางนี้
เนี่ยปล่อยหนึ่งคน
เราก็โทรวอร์ดนะบอกก่อน
เชื่อว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันออกอีกทางนะกูงอนนะ
<laughs>
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
ติดปะ โอเคโอเค
ไป
นะฮะหนึ่งคนจัดไป
เอ้ยมันไปแล้ว
เอา
แต่มันยังอยู่ที่เราอ่ะ
มันยังอยู่
โอเคโอเค เอ๊ะไม่ถึง
อ๋อฉันกดอาวุธ
อ้าย ทีเดียวฮะ
ออกมาแล้วนะจ๊ะ ตัวไม่รู้อยู่ไหน
ตอนที่เหลือก็รีบๆทำ
บอกมาละ
อยู่นี่อยู่นี่
ตัวหนึ่งอยู่นี่
damage
ฐานมันอ่ะ
ทำไมทั้งหมดนะ
เจอละ ตายยัง
ไหน
ผ่านมันเลย
ค่าก๊อก โอเค
มาลูกมามามา
มันไปฝั่งนู้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ก๊อก เฮ้ย มันจะหลุดอ๋อไม่หลุดยืนอยู่แถวนั้นแหละ มันอยู่กลางกันสองสามตัว
อืม อือหือ
ฝั่งมันตัวหนึ่ง
ลงมันตรงกลางตัว
กลางหนึ่ง
โอเค
หมอกกำลังมา
อ่าอีกตัวนึง
ฝั่งมาฝั่งมา
อยู่ฐานมันอยู่ฐานมัน วิ่งหนีไปในหมอกแล้ว
ฐานมาฐานมา ฝั่งฐานมา
ตาย
ฆ่าก๊อกฆ่าก๊อก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เล่นก็ออก
เยี่ยม
เย้เฮ้ยมันต้องได้แล้ว
มาสายสัมพันธ์แห่ง
อ่า
แล้วใครฆ่าก๊อตวะตะกี้
<laughs> เราฆ่านี่แหละ ติดยังฮะ
มามาละจุ๊บไปแล้ว
จุบฝั่งไหนวะจุบนายนะโอเคโอเค
เรียบร้อย
เดี๋ยว
บนหนึ่งตัวสองตัวแล้ว
ฐานมันสองตัว
ฐานมันตัวนึงขี่ม้าอยู่ไม่ลงเลย
เดี๋ยวใส่อันตีเข้าไป
ตรงกลางหนึ่ง กลางกำลังขึ้นบันไดไปไปแล้ว
โอ้โห ข้างๆขวาตัวนึงสองตัว
โอเค
สะใจกับดอกละพันสามพันเจ็ด
บนสองฐานเราหนึ่ง
ข้างล่างหนึ่งแล้วหลัง หลังหมด
อยู่ไหนล่างขวาเอ๊ะ
ล่างล่างล่าง
บนหลังเนี่ย
ไหนวะ โอเคเหลือก๊อกละ
กูดิ เอากูตาย
โอเค โอ้โห
จุ๊บจุ๊บ
โอเคโอเค ขวาสองมั้งเมื่อกี้เห็นแวบ
ขวาสอง
ขวาไปหนึ่งตัวแล้ว
มากลางหนึ่งตัวละ
ติจ้า
อยู่ฐานมันระวังฐานเพียบ นี่เอ้ยลุดลุดลุด
ๆติดติดไหมเนี่ยติด
อ้าว
ขวาหลังตัว
ออกแล้ว
เอ้ยลุดลุดชิบหาย
โอ้โห เหมือนแม่งรู้แก้ว อุ้ยมาหลังเออ เหมือนทีมงานเขาจะเห็นแล้วเลยรีบแก้โดยด่วน
ก๊อกพยายามตามเรามา มันไม่ตามอะ
เราขอโทษ
เหลือตัวเดียว อี
อีอี
ทำไมมันไม่อยู่ที่วะ
เรียกว่ามันเมิน <laughs>
แต่แต่ไม่ธรรมดาฮะแต่
อีอี
อ๋อเดี๋ยวหัวร้อนกว่าเดิม
แต่
ไม่ชัวร์แล้ว
เอาพี่ไปเลยเหรอ
เอ้ยโทษโทษเพลินเพลินเพลิน
อ่ะมาแล้วจุบแล้วจุบแล้วจุบแล้ว
โอเคออกออกออก
ไปทางด้านบนเยอะ
ขวาสองจ้า
ขวาสองพี่
หนึ่งตัว
อ๋อ ผ่านมาตัวหนึ่งนะ
ข้างล่างหนึ่งตรงกลาง
กลางหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก็โดนก๊อตหรอก
โอ้โห
หน้าบ้านเราอะ
ผ่านเรา
โอ้ยใบโอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
นี่สองนี่สอง จะตายแล้วจะตายแล้ว
หามันไม่เจอวะ
อีกนิดนึง
ยิงยิงที่กูเนี่ย
ไหนวะ
หมดแล้วยิงก๊อตเลย
โอเค <laughs> ในที่สุด
มึงเอา top play ไปอีกแล้ว
กูทำคะแนนที่มึงได้
เอาเพลงได้
top ten เหรอ อ๋อ
ในฉากที่เราพลาดตะกี้กันเนี่ย แต่ก็เกือบจะแพ้
หมด
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แพ้เลย อันนี้แพ้เลย
<laughs> ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับโหมด พี วี อี นะฮะโหมด Co-op นะครับซึ่งเป็นโหมดเดียวกันตอนหลังเขาเปลี่ยนชื่อเป็น พี วี อี นะฮะ ชื่อว่า Grohk Bustin นะครับแนวทางการเล่นก็ถ้าสู้โดยตรงนะฮะพยายามสู้สู้โดยตรงหลายๆครั้งแล้วมันยากนะฮะเลยอาจจะต้องใช้ทริคนิดนึงนะครับซึ่งตรงจุดตรงเสาเมื่อกี้เนี่ยนะมันมันบั๊กฮะ ตรงนั้นเป็นช่องโหว่นิดนึงครับทำให้เรา ทำให้เราสามารถเอ่อเข้าไปเอาหน้าซุกเข้าไปครับแล้วก็ทำ damage ฟรีได้นะครับ บั๊กบั๊กมาตั้งแต่ของ พี วี อี รอบที่แล้วแล้วนะผมเห็นใครใครหลายๆคนทำอยู่เยอะนะครับเออลองไปจุ๊บดูมันก็ติดครับอืม อันนี้ก็วิธีการเล่นนะฮะ วิธีการเล่นของโหมดโหมด Grohk Bustin นะครับแรกๆก็คือส่งไปหนึ่งคนก่อนนะฮะเอาเอาเป็นตัวหนาๆหน่อยก็ได้นะครับเพื่อเพื่อที่จะได้ว่าเอ่อเข้าเข้าไปจุ๊บก่อนเรียกเรียกก๊อกของฝั่งตรงข้ามมาก่อนฮะอ่าเรียกก๊อกมาปุ๊บเอาหน้าจุ๊บก๊อกมันก็จะติดอยู่กับเราฮะอ่าแล้วที่เหลือครับ damage ที่เหลือเข้าไปทำอ่าทำ damage กับ Trovald ฆ่า Trovald ให้เร็วที่สุดก่อนควันจะมานะครับ อ่าพอควันมาแล้วก็ ก๊อกมันจะออกมาครับถ้าเราฆ่า Trovald จะไม่หมดอ่าเราก็ยังฆ่าก๊อกไม่ได้แล้วก๊อก damage แรงมากฮะ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดฮะต่อครั้งนะครับไม่ใช่ต่อวิด้วยยิงยิงทูดไม่ใช่วิเดียวแน่นอน <laughs> แรงมากฮะซึ่งเราต้องรีบฆ่า Trovald ก่อนหลักๆก็คือต้องเอา damage จัดๆมาเลยแหละนะฮะ ซึ่งทีมทีมผมก็เป็นไปตามในคลิปที่ ที่เห็นตะกี้นะฮะ อืม แนะนำครับว่าควรเล่นเป็นทีมนะครับแล้วก็คุยคุยกันว่าจะทำยังไงนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปแนะนำการเล่น Grohk Bustin นะฮะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่โหมด พี วี อี ครั้งหน้านะฮะก็จะมาแนะนำเรื่อยๆแหละนะครับถ้าทำทันนะ <laughs> เพราะบางอันผมก็เล่นแล้วก็ไม่ผ่านสักทีนะครับบางทีก็รวมเพื่อนไม่ได้ฮะนั้นอยากอยากจะเล่นแบบรวมกับเพื่อนมากกว่า เพราะว่าถ้าเล่นไปคนเดียวอ่ะมันจะ หาหาทีมยากหน่อยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็สวัสดีทุกคนนะฮะ ขอบคุณที่รับชมฮะหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีฮะ